Không có này Chắc chắn là mình sẽ có thể tham gia được những chuyện này. Chắc chắn là mình sẽ có này. Tôi không biết có Sao sao? แข่งขันพวกเม้าสัตว์ประจำการหัวข้อคือบูมีวะ Oui, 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 oui. โว้ตาว่ะแล้วเฮียแล้วออกมาหาในเด้อฮะเพระเตอร์ู้ว่านีเราบอกเอาแท้ไว้นี่อืออ่ะเลยพวงเขาเสียสเอวยงางไทยเขาเลือจับดีๆท่านี่ซื้อกล้องกะเพยงพูดเออเคยเนื่อในนี่ดีไดแต่ว่าเขาที่ไทยออกมาได้คือที่เทาเขียนบละถ้าบบลองกับบอหูส้สามสองหนึ่ง a คัดคัดนคนโทฮเดอร์พวกเขากำลังถ่ายหนังอยู่อา้าวเรนโบ้คิดว่าถ่ายลงสตอรี่ใส,ส่โทรศัพท์นร่โบถ่ายคนขึ้นกระต่ายกอง่ายเอ้าคือสิเป็นอย่ญญา,างไรโทรศัพท์มันเกถ่ายได้อยู่เฮ้ยเอ้าคือบาลองถ่ายหนังมาโอ้ยยังบออยังบอว่าเสียไป,ไปก็เสียวเวลาโตโตมิยังวนะเนาะมุ้ยมยังกอกอ้าวมุ้ีแต่ความโตไวมายังไปไปไปสุด สดท้ายแล้วจานก็ยังขาดคนแสดงเป็าพระเอกได้ดีอเออไกขา,าพระเอกีรนขอคนอรอขาวขาวหน้าตาดีๆน,นะลอขาวขาวหน้าตาดีๆกรเ้านิดตัวเออตัวกันให้ันนี่มาไฮเอเอสิบอกให้เด้อ ที่จะเป็นที่สุดตอนนี้นะก็คือความสามัคคีของทีมหลายกว่าถ้าเขาปลงมือเห็ุด้วยโทรศัพท์หรือประกวดเท่านี้นะมาไหนเป็นสิเกิดแล้วเป็นน้องเชลยพายไกลนะเห็นนาตะลกนะโลกอนไรเห็นนาตะลกก่อนจริงจังเดี๋ยวดูพวกเจ้ากระไรไมานี่มานี่โลกยังไม่หยุดไม่นี่ใช่ซีรอนก่อน โอเคครับเอ้าสิเดไทายสายไม่ต่อกับประมาณสาธิตสิละเออแต่ว่าสาสิตต้องได้ใส่สถานที่แหละแล้วก็ต้องหาคนมาประกอบอีกสบายดีเลยสดีเนาะพเฮากับบังทายหนักสัตย์อยู่แล้วกับมีปัญหาหนึเรื่องสถานที่ ว่าน้องอยากีอยู <is> ่ใจอยผสมผสมในผอสมปดีค่ะคือิววัไดน้องปิแต่ถ้าก็จาเป็นแค้อิมอัยงเลาี่ยวไจเป็นอาจจะ่ใทีเพราะมันก้จะรอดกับวมทีมในไม่ไหวแล้วคือซิวว่ได้เองถ้าสู้มเป็นเาด้่นกอสปคซอไ้ห ตัวได้ทุกคนเพรคุณท,ที่ช่วยอย่างเดเลยใเฮ้ยไปขอ,อาคนเลย,ยอะอแล้วเขาเสียเง,งี้ยใครต่อจังไรอธินาห้าพฤศจิกาันบานไหนไหนวางเฤาจิกายนะายท่านทาแทนเอน้อยเพิ่นชเดอตเขาคือิได้พอสปีดแะเขอาอาจจะฟังตา,างนกนแ่แล้วไโบได้ใจเขาเริ่มเาเขาต้องแปกทีสุดโทรศัพท์เดี๋ยวเข้าหาตัวหมมาใส ขาตัดสินใจแล้วเขาพอเท่านั้นอ เาหน่อยามานำคนได้อยู่นี้มีอย่างโดหนะะ่หน่อยนั่งนั่งนเขาก็มาถ่ายจอเนาะคือเขา,า,าเวงมันจะเป็ไงแบบนี้กูกันอยูเขาไม่ากเบื่อไออ่เื่องสั้นเยอน่อยสั่นเอาสันปสิใจอลยแล้วพิ้นวยไรไ้ก็จะเจา เป็สียเอาคนมาได้ใส่รูปเสด็จอยากยัย้เดีย๋ยวหาคนที่สื่อใบใจเห่าแล้วสถานที่เรื่องนั้นเราต้องเป็นหวัวเขาจะลงเราเพิ่งมาล่ะ อ,อย่างหนึง่งเดบอวนี่เดี๋ยวสาน้อยก็เริ่มหลังก็ต้องเห็นทุกสิ่งแน่ไปไปหินท,ท่ายหินแล้วหินกระป๋าเอา้าน้อยันที่ไปใสลืมปุบอยู่บ้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมา ไอ้ฮูเดอร์ว่าจ้าร้องลมสาพรนะแต่สาพราห้องเ้มงมุลก็เจ้าใดนพัดคอยแค่หนึงเด้อฟิลี่โดยงังบูได้เถื่อนนะนะทำไมกันพูดกันพูดโอเคค่ะ เขาก็เห็นเต็มทีละแต่ก็ต้องเคารพกะเสกเป็นธรรนนะคุณมาเซตได้เดีอยวันด่วนแต่ว่าเป็นอย่างไรทำงานหน้ามาไย่งนี้กะเขาก็เห็นไหมอานะบอลไปอันนี้งานหนายืมเพินเท่าไรเลยค่ะโอเคไปยิมเขาเดี๋ยวดเดี๋ยวเดี๋ยว,ยวขเยขาทำในถ้าเพ็นเขาสมัครแข่งมังสารัตแล้วบอ